ขั้นตอนการทำเด็กหลอดแก้วหรือที่เราเรียกว่า IVF หรือ ICSI นะคะ จะเริ่มต้นจากการที่ฝ่ายคุณผู้หญิงเข้ามาปรึกษาแพทย์ในช่วงที่มีประจำเดือนมาภายใน 3 วันแรกค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อได้รับการเริ่มกระตุ้นไข่นะคะ จะเป็นการฉีดยากระตุ้นไข่เข้าทางผนังหน้าท้องนะคะ โดยเฉลี่ยเนี่ยจะฉีดประมาณ 8-10 วันค่ะ ซึ่งในช่วง 8-10 วันนี้นะคะ ทางคุณหมอเนี่ยจะนัดมาอัลตราซาวด์ประมาณ 1-2 ครั้งค่ะ เพื่อประเมินในเรื่องของฟองไข่ ขนาดแล้วก็จำนวนของฟองไข่นะคะ เมื่อได้ขนาดแล้วก็จำนวนที่เหมาะสมแล้วนะคะ ก็จะมีการฉีดยาเพื่อกระตุ้นให้ไข่ตกนะคะ 1 เข็ม หลังจากฉีดยาเป็นเวลาเฉลี่ยประมาณ 36 ชั่วโมงนะคะ ก็จะมีการนัดทำการเก็บไข่ค่ะ ซึ่งในวันทำการเก็บไข่นะคะ ก็ต้องเชิญฝ่ายคุณผู้ชายมาด้วยนะคะ เพื่อทำการเก็บน้ำเชื้อนะคะ หลังจากที่คุณหมอทำการเก็บไข่แล้วก็ได้น้ำเชื้อมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นการปฏิสนธิหรือที่เรียกว่าการทำ อิ๊กซี่ ภายในวันเดียวกันนั้นเลยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นการเลี้ยงตัวอ่อนในตู้เพาะเลี้ยงค่ะ จนถึงระยะ วันที่ 5 หรือที่เรียกว่าระยะบลาสโตซิสต่อไปค่ะ